นิยายเสียง เรื่องเหยี่ยวสาวทะเลทราย ประพันธ์โดยธัญญา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 18 ตอนแดเนียร์ถูกจับขังคุก มือสังหารรู้สึกหนักใจไม่น้อย เมื่อเข้ามาถึงโรงพยาบาลที่ณภัทรรักษาตัว เขาเห็นทหารเดินเพ่นพ่านเต็มไปหมด ตั้งแต่ประตูทางเข้าไล่ไปจนถึงภายใน แผนกต่างๆ ยังมีทหารคอยคุ้มกัน และไม่รู้ว่ามีบอดี้การ์ดนอกเครื่องแบบปะปนผู้คนมากแค่ไหน ในเวลานี้พยายามที่จะทำตัวให้ปกติ อาวุธในการสังหารก็ซ่อนเอาไว้ภายใต้กางเกงขากว้าง ซึ่งคลุมด้วยชุดโต๊บกระนั้นก็ไม่วายถูกจับตามองจากทหาร เมื่อเห็นเขาเข้าไปอยู่ในลิฟต์แล้วกดชั้นสูงสุด ทหารสองนายปราดเข้ามาขวาง แล้วถามด้วยเสียงห้วนๆ จะไปไหน ไปเยี่ยมญาติ ญาติหรือ นายคงไม่รู้สินะ ว่าตั้งแต่เมื่อวานทางโรงพยาบาลย้ายคนไข้ลงจากชั้นบนสูงสุด แล้วลงมาหมดทุกคน จากนั้นก็ห้ามไม่ให้ใครขึ้นไปเด็ดขาด อ้าว แล้วผมจะรู้ได้ยังไงว่าญาติผมอยู่ห้องไหน มือสังหารทำเสียงไม่พอใจ ท่าทางฮึดฮัด ทหารนายนั้นจึงบุ้ยบ้ายไปยังเคาน์เตอร์ จากนั้นก็ตามประกบ เจ้ามือสังหารไม่ห่าง จนมือสังหารรู้สึกร้อนๆหนาวๆ หากว่าสอบพิรุธออกมา ก็คงจบเห่ เขาจึงข่มความตื่นเต้นเอาไว้ แล้วเดินหน้าขรึม ดวงตาวาววับ เจ้าหน้าที่ชายเห็นดังนั้น จึงยิ้มให้ด้วยท่าทางสุภาพ ผมมาเยี่ยมญาติ นี่คือชื่อของเขา มันยื่นชื่อของผู้ป่วยรายหนึ่ง ส่งให้แก่เจ้าหน้าที่ ซึ่งก็ได้รับการอนุเคราะห์จากแดเนีย เจ้าหน้าที่นายนั้นก้มหน้าลงไปคีย์ข้อมูล ดูที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ครู่หนึ่งจึงเงยหน้าขึ้นมา อยู่ที่ชั้น3ครับ ขอบคุณมากครับ ผมขอตัว ป่านนี้ญาติคงรอแล้ว มันหันมาทำเสียงเข้ม ใส่ทหารด้วยท่าทางไม่พอใจ ก่อนจะเดินเร็วๆ เข้าไปในลิฟต์ แต่ก็กดไปชั้นบนสูงสุด ทหารนายนั้นก็รู้ทันทีว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจึงวิ่งขึ้นไปดัก และลิฟต์ก็ถูกกดสกัดกั้น ไม่ให้ไปถึงชั้นนั้น การคาดเดาเป็นความจริง ลิฟต์หยุดลงแค่ชั้น2เท่านั้น ประตูลิฟต์เปิดอ้าออก ทหาร4นาย ยืนหน้าทะมึงทึง มองด้วยตาวาวาว มือสังหารทำหน้าเหลอหลา เมื่อทหารทั้งหมดก้าวเข้ามา ทำท่าจะลากเขาออกไป มือสังหารไม่รอช้าที่จะจัดการเล่นงานด้วยมือเปล่าอย่างรวดเร็วและฉับไวที่สุด เพียงแค่สับสันมือลงไปที่ต้นคอเท่านั้น ต่างทรุดฮวบลงไปนอนที่พื้น เสื้อผ้าจากทหารนายหนึ่งเข้ามาอยู่ในตัวเขา และเข้าหาทางที่จะจัดการนำทหารทั้งหมดไปซ่อน และก็เห็นห้องสำหรับเก็บของอยู่ทางด้านซ้ายมือ เขาไม่รอช้าที่จะลากออกไปไว้ข้างในทีละคนจนครบทั้งหมด แล้วก็ปิดประตูล็อกเอาไว้อย่างแน่นหนา เขารู้แล้วว่าใช้ลิฟต์ไม่ได้ จึงใช้บันไดขึ้นไปยังชั้นสูงสุด แล้วก็เจอทหารยืนอยู่ตามส่วนต่างๆ บางนายก็หันมามอง แต่เขาทำตัวปกติ กระทั่งเหยียบย่างเข้าไปในชั้นบนสุด ทหารนับสิบนายมีอาวุธครบมือได้กรูเข้ามาลุมล้อม มีอะไร มันทำเป็นไขสือ แล้วถามหน้าตาย ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งที่ในใจบอกตัวเองว่า ครั้งนี้คงไม่รอด แต่ก็พยายามถ่วงเวลาเพื่อหาทางหลบหนี ไอ้เสือ เกมจบแล้ว ยอมให้จับเสียดีๆ อย่าให้ต้องออกกำลังเลยวะ หมายความว่ายังไง ผมทำอะไรผิด ผมออกมาปฏิบัติหน้าที่ คอยดูแลผู้หญิงคนนั้น เขาไม่ยอมที่จะให้จับง่ายๆ ปลายเท้าเริ่มขยับ ย่อตัว และรวบรวมพลังทั้งหมด เตรียมพุ่งฝ่าออกไป จุดหมายก็คือบันไดทางด้านหลัง ทว่าใบหน้าเผือดสี เมื่อเห็นทหารไม่ต่ำกว่า5นาย แล้วเดินเรียงหน้ากระดาน ยากที่จะออกไปง่ายๆ เสียงประทับปืนขึ้นบ่า ดังขึ้นพร้อมกัน เขาเสียวสถานเข้าไปในอก มือสังหารรู้ว่าเกมจบแล้วจริงๆ ผมยอมแล้ว มือสังหารยกมือทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ ร่างถูกจับให้หันหน้าเข้ากับฝาผนัง ตามเนื้อตัวถูกตรวจค้นอย่างละเอียด อาวุธที่ซ่อนเอาไว้ บัดนี้ตกอยู่ในมือของทหารที่ดึงออกไป แล้วก็ได้ยินเสียงพูดคุยกันทางวิทยุสื่อสารได้ดังขึ้น เป็นการรายงานผลความคืบหน้าให้ผู้บังคับบัญชาทราบ พาไปที่กองบัญชาการชีคซาริมบินซารัตซึ่งพระองค์จะสอบสวนเอง เสียงเข้มจากทหารนายหนึ่งดังขึ้น มือสังหารเกิดอาการเข่าอ่อน หมดสิ้นเรี่ยวแรงไปในบัดดล เขารับรู้ชะตากรรมของตัวเองว่าจะต้องลงเอยอย่างไร แต่คนอย่างเขาไม่ยอมที่จะถูกลงโทษแต่เพียงผู้เดียว ใบหน้างามของหญิงสาวผู้นั้นได้ปรากฏขึ้น กรามทั้งสองข้างขบเข้าหากัน จนเกิดเสียงดังกราวใหญ่ เพราะแกคนเดียวนางผู้หญิงใจทราม แกจะต้องได้รับผลกรรมในครั้งนี้เช่นกัน ฉันไม่ยอมที่จะรับความทุกข์แค่เพียงคนเดียวหรอกนะ มันคำรามด้วยความแค้นเคือง และแล้วข้าก็ถูกนำมาขึ้นรถฮัมวี่คันใหญ่ โดยมีทหารหน้าตาเหี้ยมๆประกบตลอดเวลา ไม่มีการพูดคุยแต่อย่างใด นอกจากความเงียบที่น่ากลัว แล้วก็ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ครางกระหึ่ม เจ้ามือสังหารนั่งร่างอ่อนโอนเอ็นเพราะสิ้นแรง เขารับรู้ถึงกฎหมายของที่นี่ว่าแรงมาก การคิดร้ายต่อผู้พิทักษ์ชีค โทษสูงสุดก็คือประหารเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ก่อนที่จะถึงจุดนั้นก็จะต้องถูกทรมานอย่างหนัก ทางเดียวที่จะผ่อนหนักเป็นเบาก็คือจะต้องผ่องถ่ายความผิดให้แก่แดเนีย โทษคงจะลดลงบ้าง แม้แค่เพียงนิดหน่อยก็ยังดี เขาต้องการที่จะมีลมหายใจ แม้ว่าอยู่ภายใต้ลูกกรงเหล็กก็ตามที พระวรกายสง่างาม ประทับอยู่บนเก้าอี้ตัวใหญ่ พระพักตร์ขรึม จ้องหน้ามือสังหาร ซึ่งอยู่ในชุดนักโทษ แล้วถูกนำมานั่งคุกเข่าที่พื้น บัดนี้ความกลัวที่รู้ว่าอยู่หน้าพระพักตร์เจ้าผู้ครองแผ่นดิน ส่งผลให้เรือนร่างสั่นระริก ราวกับลูกนกตกน้ำ เขาไม่กล้าที่จะเอ่ยคำใดๆออกมา ได้แต่ก้มหน้ามองพื้น น้ำตาไหลอาบแก้ม ความเลวที่เคยเข่นฆ่าผู้อื่น ผ่านเข้ามาละลอกแล้วละลอกเล่า เขารู้แล้วว่าเวรกรรมมีจริง ในเมื่อสังหารผู้อื่น ทั้งที่ไม่เคยได้รับความโกรธแค้นเคืองต่อกัน บัดนี้ก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องชดใช้กรรมที่เคยก่อเอาไว้แล้ว ใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเจ้า มือสังหารสะดุ้งสุดตัว เมื่อได้ยินพระสุรเสียงจากเจ้าเหนือหัว เสียงนั้นดังหนักแน่น แล้วแฝงไปด้วยความเหี้ยมเกรียม เขารู้ว่าชักช้าไม่ได้แล้ว จะต้องรีบตอบให้เร็วที่สุด พระองค์ท่านได้โปรดเมตตาด้วย ผู้ที่คิดทำร้ายผู้อื่นได้ และตัดชีวิตคน โดยที่ไม่เคยมีเรื่องโกรธแค้นกัน มาแต่ก่อนนั้น ยังกล้าจะมาร้องขอความเมตตาอีกหรือ ข้าพระพุทธเจ้าถูกจ้างมาเพื่อทำการเรื่องนี้ ถูกบีบบังคับ พระเจ้าข้า มันเริ่มเผยความจริงออกมาว่าถูกบังคับให้กระทำ ชีคซาเรมบินซาราตแย้มพระโอษฐ์เล็กน้อย อยากรู้ว่าใครเป็นผู้จ้าง ให้มือสังหารมาจัดการกับนภัสผู้หญิงที่มีแต่ความสวยงามและน่ารัก คนอย่างเธอมีศัตรูด้วยหรือ ผู้ที่คิดดับชีวิตเธอคือผู้ที่มีจิตใจที่โหดเหี้ยมมาก และไม่สมควรที่จะเรียกว่าเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐ พูดออกมา อย่าโยกโย ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังความชั่วร้ายทั้งหมด คุณเดเนีย บุตรสาวนายพลซาเมีย พระเจ้าค่ะ นายคือผู้ว่าจ้าง ให้ข้าพระพุทธเจ้า ไปจัดการกับคุณนภัสทุกคนที่อยู่ในที่นั้นต่างตกตะลึง ต่อสิ่งที่ได้รับรู้ คิดไม่ถึงว่าแดเนีย หญิงสาวผู้สวยงาม จะคิดกระทำในสิ่งที่ชั่วร้าย กล้าสั่งการผู้อื่นได้อย่างไร้ความปราณี นายพลซาเมียลุกขึ้นแล้วโพ่งออกมาด้วยเสียงดังๆไม่จริงแกโกหกลูกสาวฉันไม่ทำอย่างนั้นแน่ผมขอยืนยันว่าคุณแดเนียเป็นผู้สั่งจัดการกับผู้หญิงชาวไทยคนนั้นจริงๆเมื่อมือสังหารยืนยันด้วยเสียงหนักแน่นแล้วจ้องหน้านายพลซาเมียเขม็งบัดนี้เห็นว่าแดงก่ำตาลุกพองด้วยความโกรธทำท่าจะพุ่งเข้าใส่ด้วยจุดประสงค์ร้ายแต่ถูกนายทหารล็อกแขนทั้งสองข้างเอาไว้หยุดนะนายพลซาเมียเราอยู่ต่อหน้าพระพักตร์นะแต่มันใส่ร้ายลูกสาวผมแดเนียไม่ทำอย่างที่มันพูดแน่ท่านนายพลนั่งลงก่อนฟังมือสังหารให้จบว่ามีหลักฐานอะไรถึงได้บอกว่าแดเนียคือผู้ที่ว่าจ้างให้ไปจัดการคุณภัทรสิ้นพระสุรเสียงจากชีคซาลิมบินซารัตนายพลซาเมียไม่อาจที่จะส่งเสียงเอะอะโวยวายได้อีกต่อไปเขาทรุดนั่งลงอย่างอ่อนแรงรู้ว่าสิ่งที่มือสังหารพูดออกมานั้นมีเค้ารางแห่งความเป็นจริงเพราะแดเนียแสดงความเกลียดชัง ผู้หญิงชาวไทยคนนั้นมากแต่ไม่คิดว่าลูกสาวจะกล้าจ้างวานคนไปจัดการซึ่งโหดร้ายจนเกินไปโทรศัพท์มือถือคุณแดเนียติดต่อกับผมหลายครั้งทหารเอาโทรศัพท์มือถือที่ยึดเอาไว้มาให้เราดูและบันทึกวันเวลาในการติดต่อระหว่างแดเนียกับมือสังหารเอาไว้ด้วยพระเจ้าค่ะ นายทหารชั้นผู้ใหญ่แต่เป็นรองนายพลซาเมียหยิบโทรศัพท์มือถือของมือสังหารมาถวายแด่ชีคซาลิมบินซารัตขณะนั้นนายพลซาเมียได้หลับตาลงสีหน้าเต็มไปด้วยความปวดร้าวเมื่อได้ยินพระสุรเสียงเอ่ยถึงเบอร์แดเนียและรู้ว่าถูกต้องพระองค์บอกให้อาเมียซึ่งเป็นองครักษ์เป็นผู้บันทึกการติดต่อระหว่างแดเนียกับมือสังหารซึ่งระบุวันและเวลาอย่างชัดเจนค่าจ้างเหล้าอยู่ที่ไหนข้าพระพุทธเจ้าเก็บไว้ที่บ้านพักคุณแดเนียจ้างเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐดีเราก็จะให้นายพาทหารและตำรวจไปเอาเงินค่าจ้างส่วนแดเนียออกหมายจับเดี๋ยวนี้ท่านนายพลซาเมียอยู่ที่นี่ห้ามติดต่อกับบุตรสาวเด็ดขาดขอโทษด้วยนะที่ต้องทำอย่างนี้ผิดก็ต้องว่าไปตามผิดพระเนตรที่มองไปที่นายพลซาเมียกล้าวอย่างน่ากลัวสร้างความประหวั่นพรั่นพรึงแก่ท่านนายพลไม่น้อยและบัดนี้ได้นั่งคอตกยอมรับต่อชะตากรรมที่บุตรสาวเป็นผู้ก่อขึ้นแดเนียจะต้องได้รับโทษหนักถูกคุมขังในคุกที่ไม่มีความสะดวกสบายเธอจะทนรับกับสภาพความโหดร้ายได้สักแค่ไหนริมฝีปากสีคล้ำสั่นระริกน้ำตาไหลอาบแก้มด้วยความสงสารบุตรสาวแต่ไม่อาจช่วยอะไรได้นอกจากเป็นกำลังใจให้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น เอ๊ะ นี่พวกแกมีสิทธิ์อะไรถึงมาจับฉันไว้อย่างนี้นะ ปล่อย ปล่อย ท่านพ่อ ช่วยฉันด้วย แดเนียส่งเสียงร้องลั่นด้วยความตกใจ เมื่อตำรวจ10 นายกรูเข้าไปจับเธอ หลังจากโชว์หมายจับให้เห็น โดยมีทหารจำนวนหนึ่งคอยคุ้มกันอยู่ทางด้านนอก ทันทีที่กุญแจมือถูกสับลงบนข้อแขนทั้งสองข้าง หญิงสาวตกใจจนกลายเป็นช็อก เมื่อรู้ว่าสูญสิ้นอิสรภาพในการใช้ชีวิต นางได้แต่ร่ำร้องขอให้บิดาช่วย กรุณาไปกับพวกเราอย่างสงบเถอะนะ คุณแดเนีย นายตำรวจเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสุภาพ กลับถูกถ้อยคำหยาบคายจากสาวงามพ่นใส่อย่างไม่ไว้หน้า แกตำรวจบ้าจับมั่วๆอย่างนี้ได้ยังไง ฉันจะฟ้องกลับ รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นลูกสาวในพลซาเมียนะ ฉันจะทำให้พวกแกเด้งไปอยู่ในที่ไกลๆ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไม่อย่างนั้นผมจะฟ้องหมิ่นประมาทอีกกระทงหนึ่ง อ้าย ไม่ยอม พวกแกกลั่นแกล้งฉัน ใช่ไหม ฉันทำอะไรผิด ถึงได้ถูกจับ ราวกับเป็นนักโทษประหารอย่างนี้ หญิงสาวยังคงแข็งขืนตัวเอาไว้ โดยไม่ยอมไปง่ายๆ แล้วก็ส่งเสียงกรีดๆสะบัดเนื้อตัวไปมา ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ตำรวจพาขึ้นรถง่ายๆ สาวใช้และเพื่อนบ้านที่ได้ยินก็พากันออกมาดูด้วยความสนใจ นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่จึงเดินเข้ามาและอ่านทวนข้อหาที่เธอได้รับให้ฟังอีกครั้ง ความผิดของคุณก็คือเป็นผู้จ้างวานให้ไปจัดการผู้หญิงชาวไทยที่ชื่อนภัสมือสังหาร ได้สารภาพจนหมดเปลือกแล้วว่าคุณคือผู้ที่อยู่เบื้องหลัง เมื่อรู้ถึงข้อกล่าวหาบ่งบอกถึงสิ่งที่กระทำความผิด กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้ามาจับกุม แดเนียใจหายวาบล่วงรู้ถึงชะตากรรมของตัวเองเป็นอย่างดี แต่ยังคงวางฟอร์มเอาไว้เช่นเดิม เพราะเกรงว่าจะเป็นที่โจทย์ขานไปในทางเสียหาย ไม่จริง ฉันถูกกล่าวหา ฉันไม่เคยรู้จักกับผู้หญิงคนนั้น และจะไปจ้างวานให้จัดการได้ยังไง อย่าจับแพะสิ โอ๊ย ปล่อยได้ไหม ถ้าทางคุณคงไม่ยอมไปกับพวกเราง่ายๆ ถ้าอย่างนั้นเรามาช่วยกัน หามเธอขึ้นรถไปเลยดีกว่า อย่า ไม่นะ ฉันไม่ใช่สัตว์ แดเนียส่งเสียงร้องจนสุดเสียง เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสี่นายพากันหามร่างของเธอขึ้นรถไปอย่างทุลักทุเล แต่ก็ไม่วายที่จะมีฤทธิ์ทำเสียงหึ่มห้ำแยกเขี้ยวยิงฟัน แสดงความโหดเหี้ยมออกมา แล้วก็ยื่นปากเข้าใส่ทำท่าจะกัดตำรวจที่อยู่ใกล้ๆเฮ้ยเธอจะกัดผมคุณแดเนียได้โปรดอยู่ในความสงบไม่อย่างนั้นคุณจะถูกแจ้งข้อหาเพิ่มว่าทำร้ายเจ้าพนักงานโทษหนักอีกนะครับฉันไม่กลัวใครกันเป็นคนออกคำสั่งให้จับฉันเนี่ยคอยดูนะจะให้ท่านพ่อเล่นงานให้หมดเลยคนที่ไม่มีความผิดกับยัดข้อหาอย่างนี้ปล่อยนะหญิงสาวยังคงเสียงร้องเอะอะแล้วก็โวยวายเช่นเดิมตำรวจทุกนายหนวกหูต่างมองด้วยความไม่พอใจนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่สุดจะทนอีกต่อไปรู้ว่าทางเดียวที่จะช่วยให้แดเนียสงบปากสงบคำได้ก็คือกล่าวถึงผู้เป็นใหญ่ที่สุดของประเทศชีคซาลิมบินซาลัดไงล่ะเป็นผู้บัญชาให้พวกเรามาจับคุณมีอะไรก็เชิญไปฟ้องร้องพระองค์ด้วยตัวเองก็แล้วกันนะไม่จริงฉันไม่เชื่อพระองค์ไม่ทำกับฉันอย่างนี้รู้ไหมว่าฉันทำงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาทด้วยความซื่อสัตย์มาโดยตลอดนะถ้าทางแดเนียตกใจไม่น้อยเมื่อรู้ว่าผู้ที่ออกคำสั่งให้จับเธอก็คือชีคซาลิมบินซารัตเจ้าชายในดวงใจหากว่าพระองค์เป็นผู้ออกคำสั่งจริงๆเท่ากับว่าร่วงรู้ถึงความเหี้ยมโหดของเธอก็คงจะต้องชิงชังถึงขั้นไม่ยอมมองหน้าแดเนียทนไม่ได้ที่เป็นฝ่ายถูกหมางเมินเธอจะต้องเป็นผู้หญิงในพระทัยเพียงผู้เดียวเธอคือคู่อภิเษกสมรสและก็จะเป็นพระราชินีองค์ต่อไปเรื่องนั้นผมไม่อาจทราบได้หรอกนะพวกคุณไม่รู้อะไรฉันนี่แหละคือผู้ที่พระองค์เสน่หาที่สุดพวกคุณทำผิดอย่างมหันต์ระวังตำแหน่งเอาไว้ให้ดีนะจะกระเด็นตกจากเก้าอี้ไม่ว่าแดเนียจะพูดอย่างไรก็ไม่มีใครสนใจและคิดว่าเพ้อเจ้อไร้สาระความเป็นจริงในขณะนี้ก็คือแดเนียจะต้องถูกนำไปจองจำในคุกเพื่อรอคำตัดสินว่าจะต้องได้รับโทษอย่างไรแต่ที่แน่ๆโทษต่ำสุดก็คือติดคุกตลอดชีวิตส่วนโทษสูงสุดก็คือประหารชีวิตแดเนียรู้ดีแต่พยายามเข้าข้างตัวเองว่าต้องมีทางรอดโดยอาศัยบารมีของบิดา